بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم افتح علينا حكمتك وارزق علينا من خزائن رحمتك اللهم افتح علينا بفتوح العارفين ربنا زدنا علما وفهما ونورا والحقنا بالصالحين ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم بسم الله الرحمن الرحيم นะครับเราก็อยู่ในซูเราะห์อาลิอิมรอนอายะที่154นะครับ นะพอดีผมไม่ได้ เขียนไว้หน้าโพสต์เดี๋ยวจะไปแก้ทีหลัง พอดีเมื่อกี้ <coughs> รีบนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าว นะครับทรงเล่าเรื่องราวของ ในเหตุการณ์สงครามบาดัรนะครับสงครามอูฮุดนะครับ นะซึ่งในเรื่องราวก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องราวของ การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮุอะลัยฮิมอัจมะอีนนั้นประสบกับความเศร้าโศก นะครับนะความเศร้าโศกที่ใหญ่หลวงก็คือการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับบาดเจ็บในสงครามครั้งนี้ นะครับศีรษะของท่านแตกนะใบหน้าของท่านเป็นแผลนะครับแล้วก็ ฟันหน้าของท่านเนี่ย <coughs> ฟันหน้าของท่านเนี่ยก็ หักด้วยนะครับ นะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ให้ฟาซาบะกุมกอมันบิกอบิลิไกลาตะฮซะนูอะลามาฟาตุกุมวะลามาอัศอบะกุมในอายะก่อนหน้านี้พระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้นะเล่าให้กับเราฟังถึงเหตุการณ์ในเวลาดังกล่าวอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ให้ซอฮาบะห์เนี่ยมีความเศร้าโศกนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งนะลืมไปเลยถึงความพ่ายแพ้นะครับในสงครามอูฮุดที่เกิดขึ้น นะครับอายะต่อมาพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาก็ยังคงเล่านะเรื่องราวต่อจากนั้นนะครับซุมมะอันซะละอะลัยกุมมินบะดินกอมมิอามานะตันนุอาซัยยักชาตออิฟะตัมมินกุม นะครับหลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ประทานความ สงบ เป็นความง่วงนอนที่ให้ประสบกับซอฮาบะห์หลังจากความเศร้าสร้อยอันนั้น ยักชาตอยฟะตัมมิงกุมซึ่ง ความสงบหรือว่าความง่วงนอนอันนี้ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เกิดขึ้นนั้นได้ครอบคลุมกับกลุ่มชนหนึ่งในมวลหมู่พวกท่านนะครับกับคนมุมินนั้นอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ในสงคราม อูฮุดนี้นะหลังจากเสร็จสิ้นสงครามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ซอฮาบะห์เนี่ยนะให้มุมินเนี่ยนะมีความประสบกับความง่วงนอนเป็นอย่างมากนะครับ นะจนกระทั่งมีรายงานว่านะครับ นะมีรายงานจากอับดุลลอฮ์บินซุบัยร์กล่าวว่า กอลูซุบัยร์ลกัดรออัยตูนีมารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮีนัชตัดดันคอฟุอะลัยนาอัรซัลลอฮุอะลัยนันนาวมะฟะมามินนาอิลลารจุลุน ฟะมามินนา มินรจุลินอิลลาซักกอนะฮูฟี ซดริฮี ก็ <coughs> นะ มีรายงานจากท่านซุบัยร์บอกว่านะฉันนั้นได้เห็นตัวฉันเองนะพร้อมกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในวันที่สงครามเกิดขึ้นอย่างรุนแรงก็คือในวันสงครามบาดัรนั้น ในวันสงครามอูฮุดนั้น นะ ฮีนัชตัดดันคอฟูอัรซัลลอฮุอะลัยนันนาวมะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูนั้นได้ให้พวกเราเนี่ยประสบกับความง่วงนอน นะตอนนั้นนะบรรดาคนมุมินเนี่ยไม่มีคนหนึ่งคนใดเนี่ยเว้นแต่คางเนี่ยอยู่ที่อกของเขาด้วยกับความง่วงนอนเนี่ยนะเหมือนสับประงกด้วยกับความง่วงนอนนี่คือยืนอยู่นี่หลับเลยทีเดียว ทีนี้ฮิกมะห์ประการหนึ่งที่ว่าทำไมต้องง่วงนอนในช่วงภาวะเวลาแห่งสงคราม เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยคนเนี่ยอยู่ในสภาพแห่งความวิตกกังวล นะครับมนุษย์เราเนี่ยอยู่ในสภาพแห่งความวิตกกังวลทีนี้ในสภาพแห่งความวิตกกังวลอย่างรุนแรงเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยนอนไม่หลับ เห็นไหมเวลาเราวิตกกังวลกับเรื่องอะไรเราคิดมากกับเรื่องอะไรเยอะๆเนี่ยนอนง่วงยังไงก็นอนไม่หลับ แต่ว่า ความเขาเรียกอะไรความสันติความสงบสุขความสบายใจมันจะเกิดขึ้นกับคนที่ในใจเนี่ยไม่มีอะไรเลยในหัวใจเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรให้คิดไม่มีเรื่องอะไรให้เครียดคนที่จะนอนหลับสบายๆคนที่จะนอนหลับง่ายๆคนที่จะประสบกับความง่วงนอนก็คือคนที่ว่า โดยปกติแล้วในหัวใจของเขาเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยในความคิดของเขาก็ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูนั้นได้ขจัดความวิตกกังวลอันนี้ให้ออกจากซอฮาบะห์นะครับนะโดยกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูนั้นได้ให้ซอฮาบะห์เนี่ยนะให้คนมุมินเนี่ยนะประสบกับความง่วงนอนนะในภาวะสงครามนั้น เพื่อที่จะให้หัวใจของพวกเขาเนี่ยมีความสงบ นะการความง่วงนอนนี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสงบที่เกิดขึ้นในเวลาดังกล่าวซุมมาอันซะลัลลอฮุอะลัยกุมมินบะดินกอมีอามานะตันนูอาซัยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูบอกว่าให้เกิดความง่วงนอนเกิดขึ้น จนกระทั่งว่าซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษนี่บอกว่านะทุกๆคนคนมุมินเนี่ยคางเนี่ยอยู่ที่อกอยู่ท่าเนี่ยคือหมายถึงความที่ว่าสับประงกนะความง่วงนอนที่เกิดขึ้น นะครับนั่นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความวิตกกังวลที่นะไม่เกิดขึ้นในหัวใจนะครับทีนี้ในทางกลับกันอัลลอฮฺยังคงเล่าถึง พร้อมกับคนมุมินเนี่ยก็จะมีนะบรรดาพวกมุนาฟิกีนอยู่นะครับ ซึ่ง นะบรรดาพวกมุนาฟิกีนเนี่ยเป็นยังไงวะตออิฟะตุนกอดอาฮัมมัดฮุมอังฟุซุฮุมยะซุนนูนบิลลาฮิกอยรัลฮักกิซันนันญาฮิลียะห์แล้วก็อีกชนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบรรดาคนมุนาฟิกที่อยู่พร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสงครามอูฮุดเนี่ย นะกอดอาฮัมมัดฮุมอังฟุซุฮุมพวกเขาทั้งหลายมีความวิตกกังวลกับตัวของพวกเขาเองยะดุนนูนบิลลาฮิกอยรัลฮักที่เขานั้นได้คิดกับอัลลอฮฺซุลาคาดหวังกับอัลลอฮฺซุลาซอนนันจะในสิ่งที่ไม่เป็นสัจธรรมซอนนันญาฮิลียะห์กับความคิดแบบยุคญาฮิลียะห์ความคิดที่ป่าเถื่อนนะ ยะกูลูนะฮัลลานามินันอัมริมินชัยพวกเขาทั้งหลายบอกว่าพวกเรามีสิทธิ์ใดๆไหมในเรื่องนี้ พวกเรานั้นมีความสามารถใดๆไหมในเรื่องนี้กุลอินนันอัมรกุลละฮูลิลลาโอมุฮัมมัดท่านจงกล่าวเถิดแท้จริงและกิจกรรมการงานทั้งหมดนั้นเป็นสิทธิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยุคฟูนฟีอังฟุซิฮิมมาลายุบดูนะลักนะพวกเขาทั้งหลายหมายถึงบรรดาพวกมุนาฟิกนั้นนะได้ทำการซ่อนเร้นสิ่งที่อยู่ในหัวอกของพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายนั้นไม่ได้เปิดเผยให้ท่านได้รับรู้ยะกูลูนะลากานะมินันอัมริชัยอุนมากุตินนาฮาฮูนาพวกเขาทั้งหลายบรรดาพวกมุนาฟิกบอกว่านะถ้าหากว่าเรานั้นมีสิทธิ์มีความสามารถในกิจกรรมต่างๆได้แล้วนะเราจะไม่ถูกสังหารที่นี้ กุลเลากุงตุมฟีบุยูติกุมละบรซัลลซีอะลัยกุบรซัลลซีกุติบะอะลัยฮิมุลกัตลุอิลามอฎอจิฮิมโอมุฮัมมัดท่านจงกล่าวเถิด หากมาดแม้น พวกท่านทั้งหลายจะอยู่บนเตียงนอนของพวกท่านนะแน่นอนความตายที่มันถูกกำหนดไว้แล้วกับพวกท่านก็จะต้องประสบกับพวกท่านถึงแม้ว่าพวกท่านทั้งหลายจะอยู่บนเตียงนอนของพวกท่านก็ตาม วะลิยะบตะลียัลลอฮุมาฟีซุดูริกุมนะเพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะนั้นจะได้ทำการทดสอบสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพวกท่านทั้งหลายวะลิยะมะฮิซมาฟีกุลูบิกุมและเพื่อที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะนั้นจะได้ทำการขจัดปัดเป่า นะสิ่งต่างๆให้ออกจากหัวใจของพวกท่านทั้งหลายวัลลอฮุอาลีมุมบิซาติสุดูรพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะทรงรู้ดียิ่งกับสิ่งที่อยู่ในหัวอกนะครับ เพราะฉะนั้นในอายะห์กุรอานนี้อัลลอฮฺซุบฮานะนั้นได้เล่าถึงเหตุการณ์ของชนสองกลุ่มด้วยกันนะชนคนมุมินผู้ศรัทธาที่อยู่พร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสงครามอูฮุดนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้ชนมุมินนั้นได้ประสบกับความง่วงนอนหลังจากความเศร้าโศกของพวกเขาในขณะที่ภาวะสงครามในขณะที่ทุกคนนั้นอยู่ในความวิตกกังวลแห่งสงครามนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะให้คนมุมินเนี่ย นะครับประสบกับความง่วงนอนนั่นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสงบที่เกิดขึ้นในหัวใจของบรรดาคนมุมินผู้ศรัทธานะครับ แล้วก็กับบรรดาพวกมุนาฟิกนั้นพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นะพวกเขาทั้งหลายนั้นเกิดความวิตกกังวลแล้วก็เริ่มที่จะโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นนะพูดจาคำพูดต่างๆนะโดยกับอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่านะในสงครามอูฮุดนั้นนะครับซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮุอะลัยฮิมะญะมาอีนถึง70ท่านด้วยกันที่เป็นชะฮีดในสงครามครั้งนี้เพราะฉะนั้นพวกมุนาฟิกเนี่ยก็เลยเริ่มที่จะพูดว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความสามารถถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่องสงครามถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ความสามารถในเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะแน่นอนเราจะไม่ต้องถูกสังหารนะแน่นอนเราจะต้องไม่ถูกฆ่าถ้าหากว่านบีไม่มาถ้าหากว่าเราไม่มีอีหม่านแน่นอนเราก็จะไม่ต้องถูกฆ่านั่นคือคำพูดของพวกมุนาฟิกนะถ้าเราไม่ออกมาเราก็ไม่ถูกฆ่า นะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำพูดคำกล่าวของพวกมุนาฟิกนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการโต้ตอบ กับคำกล่าวต่างๆเหล่านี้บอกว่าเมื่อความตายมันได้ถูกกำหนดให้ประสบกับคนหนึ่งคนใดแน่นอนนะเขาจะต้องตายจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่านะเขาจะอยู่บนที่นอนของเขาก็ตาม นะครับ อินนัลลซีนะตะวัลลามินกุมยอมัลตะกัลญัมอานอินนะมัสตะซัลละฮุมุชชัยฏอนบิบะดิมากัซบู นะครับแท้จริงแล้วอินนัลลซีนะตะวัลลามินกุมยอมัลตะกัลญัมอานแท้จริงแล้วบรรดาผู้ซึ่งที่ได้ผินหลังนี้ ในวันซึ่งที่ชนสองกลุ่มนั้นได้ประจันหน้ากันก็คือในวันสงคราม อูฮุดนั่นเองแท้จริงแล้วคนที่ ผินหลังนี้ นะก็อย่างที่นะบอกไว้ก่อนหน้านี้นะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เล่ากล่าวถึงเรื่องเหตุการณ์ในสงครามอูฮุดนะเมื่อมุสลิมนั้นได้รับความเพลี่ยงพล้ำนะครับนะบางคนก็นะวิ่งหนีจากสงครามนะอัลเลาะห์ตะอาลาได้เล่าเรื่องกล่าวอินนัลลซีนะตะวัลลามินกุมยอมันตะกันญะมอานแท้จริงแล้วคนซึ่งที่ผินหลังหนีในวันซึ่งที่ชนสองกลุ่มนั้นได้ประจันหน้ากัน ก็คือบรรดา คนมุสลิมและก็คนมุชริกีน อินนามัสตะซัลละฮุมุชชัยฏอนบิบะดิมากัซบูแท้อันที่จริงแล้วพวกชัยฏอนนั้นได้ทำให้พวกเขาทั้งหลายพลาดพลั้งไปด้วยกับสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายนั้นได้เพียรไว้ วะละกัดอาฟัลลอฮุอันฮุมความจริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการอภัยโทษให้กับพวกเขาทั้งหมดแล้วอินนัลลอฮะกอฟูรุลฮะลีมแท้จริงแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะนั้นได้พระองค์ทรงเมตตายิ่งนะและพระองค์ทรงสุขุมยิ่ง เพราะฉะนั้น ซอฮาบะห์ที่ มีความพลาดพลั้งนะครับในสงคราม อูฮุดนี้นะครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเราก็อาฟัลลอฮุอานุมอัลลอฮฺตะอาลาได้อภัยโทษให้กับพวกเขาทั้งหลายแล้ว เพราะฉะนั้นจะเป็นซอฮาบะห์ที่ หนีจากสงครามในครั้งนี้หรือว่าจะเป็นซอฮาบะห์ที่เป็นชะฮีดในครั้งนี้หรือว่าจะเป็นซอฮาบะห์ที่เป็นเหตุที่ทำให้มุสลิมได้รับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้หมดแล้วเพราะฉะนั้น เรานะครับเป็นอุมมะฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราที่เป็นอุมมะฮ์ยุคสุดท้ายนะครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้น นะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิจารณ์ใดๆทั้งสิ้นเราเอาเรื่องราวของเหตุการณ์นี้มาเป็นอุทาหรณ์นะครับในการดำเนินชีวิตของเราได้ถึงความสำคัญของการยืนหยัดอยู่บนสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความสำคัญในการรักษาซึ่งสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปมานั่งวิจารณ์บอกว่านี่เห็นไหมซอฮาบะห์50คนนี่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งไว้ตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้มีการตีโอบล้อมของศัตรูแล้วก็10คนนี้ไม่ตออัตแล้วก็เลยทำให้มุสลิมได้รับความพ่ายแพ้แล้วก็ไปวิจารณ์ต่างๆนานาเราไม่มีสิทธิ์นะครับไม่มีสิทธิ์นะเราเอาเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ได้ว่าเห็นไหมนี่คือ เมื่อ มีการทิ้งคำสั่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับผลเสียที่เกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างมากมายเพราะฉะนั้นนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องสอนเป็นคติเตือนใจเราว่าเมื่อเราทิ้งสุนนะห์เมื่อเราทิ้งคำสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อเราทิ้งสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความเสียหายมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตอย่างของเราโดยกับที่นะเราคาดไม่ถึงถึงแม้ว่านะในสายตาของเราที่เรามองเห็นบางทีนะครับ การทิ้งสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่สายตาของเรามองเห็นเราอาจจะมองว่ามันเป็นการรักษาสถานการณ์หรือว่ามันอาจจะเป็นการนะเป็นความดีในเวลานั้นๆก็ตามแต่ในความเป็นจริงแล้วผลลัพธ์ของมันในการทิ้งสุนนะห์ทุกๆสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในผลลัพธ์ของมันที่แท้จริงแล้วนั่นคือความเสียหายนั่นเองการละทิ้งสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตามแต่นะครับผลลัพธ์ของมันนั่นคือนำไปสู่ความเสียหายนั่นเองเพราะสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประกันความพอพระทัยของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในนั้นแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามแต่นะครับพี่น้องที่มีเกียรติ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามแต่การรักษาไว้ซึ่งสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมาก นะครับมันไม่มีข้ออ้างว่าณเวลานี้มันไม่เหมาะที่จะฟื้นฟูสุนนะห์ เพราะเราอย่าลืมว่า ผู้ที่ครอบครอง ทั้งหมดคนที่ปกครองหัวใจของเราคนที่ปกครองหัวใจของผู้คนทั้งหมด ผู้ที่ดูแลทุกสรรพสิ่งคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น นะครับผู้ที่ดูแลทุกสรรพสิ่งทุกอย่างคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นหัวใจของมนุษย์ทั้งหมดอยู่ในอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างอยู่ในอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันจะเป็นไปตามความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ฟะมะกรูมะกรัลลอฮุวัลลอฮุค็อยรุลมากิรีนมนุษย์วางแผนอัลลอฮฺตะอาลาก็วางแผนแต่แผนของอัลลอฮฺตะอาลาเหนือกว่า เพราะฉะนั้นการที่เราทิ้งซุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสถานการณ์ต่างๆนะครับการที่เราละทิ้งซึ่งซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดก็ตามแต่นั่นหมายถึงการที่เรากำลังเดินหนีออกจากเราะห์มัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรากำลังหนีออกจากเราะห์มัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราจะหวังความช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรในสถานการณ์ต่างๆที่เรากล่าวอ้าง ถึงอะไรก็ตามแต่เรากล่าวอ้างถึงคำพูดของแพทย์เรากล่าวอ้างถึงคำพูดของคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วเราทิ้งซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราหนีเราะห์มัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราหวังความช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรากำลังหนีเราะห์มัตของอัลลอฮ์แล้วก็หวังความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราหนีเราทิ้ง แนวทางของผู้ซึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมากที่สุดแล้วก็เราก็หวังความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเกิดว่าภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าด้าน เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้การระวังรักษา นี่เหตุการณ์สงคราม อูฮุดเป็นสิ่งที่สอนและก็เตือนใจกับเราถึงแม้ว่าจะเห็นว่าเบื้องหน้านั้นคือความสำเร็จ เบื้องหน้าคือสิ่งที่ สวยงามเบื้องหน้านะมุสลิมกำลังจะได้รับชัยชนะเราน่าจะทิ้งที่มั่นไปทำการช่วยเหลือเห็นไหมพอทิ้งซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความเสียหายเกิดขึ้นอะไรขนาดไหน เพราะฉะนั้นบั้นปลายผลลัพธ์ของการละทิ้งซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเลวร้ายแน่นอนมันเลวร้ายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นมันไม่มีความดีในการทิ้งซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใดๆทั้งสิ้นความดีอยู่ในการที่เราฟื้นฟูในซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหายนะ นะครับความไม่มีบารอกัตความไม่มีเราะห์มัตความไม่มีสกีนัตนะมันอยู่ในการที่เราละทิ้งซึ่งซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ <coughs> นะเราจะต้องนะครับให้การระวังนะครับอะไรที่เป็นซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราพยายามที่จะฟื้นฟูนะครับในซุนนะห์ต่างๆนะครับอะไรที่มันทำแล้วมันเป็นการทิ้งซุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามเราหลีกห่างนะ บางทีเนี่ย เอาละ อันนี้ผมเข้าใจว่าหัวใจของเราเนี่ย บางทีมันยากนะที่จะทำทุกๆซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุนนะห์บางอย่างก็มันไม่ง่ายที่จะในการปฏิบัติ <coughs> นะครับ เอาละในส่วนนี้ ซุนนะห์บางอย่างมันก็ไม่ง่ายในการที่จะปฏิบัติแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยหัวใจของเราเนี่ย นะอย่างน้อยๆเนี่ยหัวใจของเราเนี่ยในซุนนะห์หนึ่งที่มันพลาดจากเราไป ในซุนนะห์หนึ่งที่เราไม่สามารถที่ปฏิบัติมันได้ในวันนี้หัวใจของเราเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมีความรู้สึกเสียดาย เข้าใจไหมหัวใจของเราเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกเสียดายว่าวันนี้ซุนนะห์เนี่ยเราไม่ได้ปฏิบัติซุนนะห์นี่มันพลาดจากเราไปเราจะต้องเสียดายเราจะต้องฟูมฟายกับสิ่งนี้ ซุนนะห์ที่มันพลาดจากเราไปนี่เราจะต้องเสียดาย นะครับเสียดายทำไมเราเสียดายเพราะนั่นคือซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์ซุมมาอินชาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจของเราที่มีความต้องการหัวใจของเราแบบนี้อัลลอฮ์จะตอฟิกให้เรานั้นได้ฟื้นฟูในทุกๆซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอย่าให้ซุนนะห์หนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มันพลาดจากชีวิตของเราไปเนี่ย นะครับเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเลยเราไม่ได้มีความเสียดายอะไรกับมันเลยเราเฉยๆกับการที่ซุนนะห์หนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพลาดจากชีวิตเราไปเราก็เฉยๆไม่เป็นไรหรอกซุนนะห์หนึ่งนะที่พลาดจากเราไปนะแล้วก็เราก็บอกว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะอย่าให้มันเกิดความรู้สึกแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะเมื่อ การปล่อยปละละเลยซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเกิดขึ้นในหัวใจของเราแล้วมันเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตของเราแล้วเมื่อซุนนะห์หนึ่งมันผ่านไปเนี่ย ต่อไปเนี่ย เราก็จะง่ายในการทิ้งซุนนะห์อื่นๆว่า1 2 3 4 5มันก็จะตามมาเมื่อมีเลข1กับ2 3 4 5มันตามมา เข้าใจนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหัวใจของเรามันมักง่ายในการที่จะทิ้งซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นถึงความสำคัญของซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุดท้ายแล้วบนตัวเรามันจะไม่เหลือเลยซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับและสุดท้ายแล้วมันคือความหายนะที่จะเกิดขึ้นกับเราโลกนี้หายนะไม่เป็นไรแต่ความหายนะที่เกิดขึ้นในโลกนี้มันยังแค่ความตายแต่โลกหน้าหายนะใครจะช่วย โลกหน้าหายนะนั่นมันหมายถึงความหายนะอย่างตลอดกาลอับดันอับดา นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถึ <coughs> งว่า ถ้าซุนนะห์หนึ่งเนี่ยพลาดจากเราไป ซุนนะห์หนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพลาดจากเราไปให้เสียดายวันนี้ยังไม่ปฏิบัติวันนี้ยังไม่มีความสามารถในการปฏิบัติได้ นะครับ ให้มันมีความรู้สึกเสียดาย ตอนสมัยผมเรียนเนี่ย <coughs> ตอนสมัยผมเรียนเนี่ย ครูผมเนี่ยเขาแนะนำในเรื่องเนี่ยบอกว่า วันนี้ซุนนะห์หนึ่งที่เรายังปฏิบัติไม่ได้แล้วเราอย่าไปบอกว่าเราไม่ปฏิบัติซุนนะห์นี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า คนเนี่ยบางคนเนี่ยเขากินนมไม่ได้ นมงัวเนี่ยบางคนเขากินไม่ได้ ไม่สามารถที่จะกินได้นมสดโดยจะเป็นนมงัวนมแพะนมเรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยชอบเครื่องดื่มชอบนมมาก นมเนี่ยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชอบแต่คนนึงเนี่ยเขากินไม่ได้เขาอาจจะมีเอฟเฟกต์ทางร่างกายของเขาเขาอาจจะกินแล้วมันอ้วกออกมาทำให้เขากินไม่ได้ แต่ในความกินไม่ได้อันเนี้ยรู้ก็รู้อยู่ว่าตัวเองเนี่ยกินนมไม่ได้กินแล้วจะต้องอ้วกออกมาหรือว่าจะกินแล้วจะมีเอฟเฟกต์ทางร่างกายบางคนแพ้ใช่ไหมกินนมแล้วเกิดเป็นผื่นตามร่างกายมี ถึงแม้ว่าจะมีเอฟเฟกต์แบบเนี้ย <coughs> ไม่สามารถที่จะมีความรักชอบในสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักชอบในสิ่งนี้ได้อย่างน้อยๆในคำพูดที่ออกมาเนี่ยเวลาคนเอานมมาให้เนี่ยบอกว่าฉันไม่กินนมเนี่ยอย่าไปพูดแบบนี้ ถ้าไปพูดแบบนี้เนี่ยเรากำลังปฏิเสธสิ่งนั้นที่นบีชอบใช่ไหมอย่างน้อยๆนี่เราพูดว่าอ๋อวันนี้ฉันไม่กินนม พูดคำพูดนั้นมันซอฟต์ลงนิดนึงหรือว่าเราจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินคือคำพูดที่มันเป็นการบ่งบอกว่าอินชาอัลลอฮ์วันหนึ่งฉันจะได้โอกาสฉันจะทำซุนนะห์อันนี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้จะนั่งเป็นสิ่งเล็กแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตามใช่ไหม สมคนไม่กินนมเนี่ยวันนี้ไม่กิน อินชาอัลลอฮ์วันข้างหน้าเราตอฟิกให้กินก็ได้ นะ พรุ่งนี้จะกินอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเพื่อเป็นความคำพูดที่เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าเรามีความอยากมีความต้องการที่จะปฏิบัติในสุนนะนั้นๆสุนนะหนึ่งเนี่ยเรายังปฏิบัติไม่ได้เดี๋ยวจะไปบอกว่าเราไม่ทำสิ่งนี้เราไม่ชอบสิ่งนี้ เห็นไหม เราไม่ชอบสิ่งนี้เราไม่ทำสิ่งนี้นะแต่ว่าให้เรา เขาเรียกอะไร มีเนียดมีความต้องการว่าเราจะปฏิบัติในสุนนะนั้นๆถึงแม้ว่าวันนี้เรายังปฏิบัติสุนนะนั้นๆไม่ได้ก็ตามอย่างน้อยๆหัวใจของเราเนี่ย นะอย่างน้อยๆหัวใจของเราเนี่ยอย่าปฏิเสธในสุนนะต่างๆของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหัวใจของเราเนี่ยให้ยอมรับและอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเตาฟีกให้เราได้ฟื้นฟูในสุนนะทุกๆสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้ให้คิดเพราะฉะนั้น นะครับในเรื่องราวในสงครามนะอุฮุดนี้ก็เป็นสิ่งที่นะเราจะต้องเอา ข้อ คำสอนนะครับนะข้ออุทาหรณ์ในเรื่องนี้มาเป็นสิ่งที่นะสอนหัวใจเราสอนตัวเราในความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในการที่เรานั้นได้ละทิ้งซึ่งสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูลาตะกูนูกัลลซีนกัฟรูลาตะกูนูกัลลซีนกัฟรูวะกาลูลิอิควานิฮิมอิซาดะรบูฟิลอัรฎิเอากานูกุซัลลาวกานูอินดะนามามาตูวะมากุติลู โอ้ผู้มีอีหม่านทั้งหลายอัลเลาะห์ยังคงเล่าถึงเหตุการณ์ในสงคราม อูฮุดนะครับโอ้ผู้มีอีหม่านทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายอย่าเป็นเหมือนกับบรรดาผู้ซึ่งที่ปฏิเสธนะครับบรรดาพวกมุนาฟิกผู้ที่ปฏิเสธทั้งหลายที่บอกว่าวะกอลูลิอิควานิฮิมและพวกเขาทั้งหลายก็กล่าวกับพี่น้องของพวกเขาว่าอิซาดะรบูฟิลอัรฎิเอากานูกุซันเมื่อพวกเขาทั้งหลายได้เดินทางไปบนหน้าพื้นแผ่นดินหรือว่าออกไปทำสงครามบอกว่าไงลาวกานูอินดะนามากุติมามาตุวมากุติลูถ้าหากพวกเขาอยู่กับเราไม่ออกไปในสงครามแล้วแน่นอนพวกเขาทั้งหลายจะไม่ตายและก็จะไม่ถูกสังหาร นะครับนี่คำพูดของพวกบรรดาพวกมุนาฟิกลิยะญะอัลลอฮุซาลิกะฮัสเราะตันฟีกุลูบิฮิมดังกล่าวนั้นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูนั้นจะได้ทำให้เป็นสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายนั้นได้เศร้าโศกเสียใจวัลลอฮุยุฮยีวะยุมีตพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูผู้ที่ให้เป็นและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูผู้ที่ให้ตาย วัลลอฮุบิมาตะมะลูนะบะซีร และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะทรงมองเห็นในสิ่งที่พวกทั้งหลายนั้นได้กระทำกัน วะลาอินกุตินตุมฟีซะบีลิลลาฮิเอามุตตุมละมัฆฟิเราะตุมมิรร็อบมินัลลอฮ์วะเราะห์มะตุนค็อยรุมมิมมายัจมะอูนและหากว่าแม้พวกท่านทั้งหลายนั้นถูกสังหารในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูแล้วหรือว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นได้เสียชีวิตไปในสงครามในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูแล้วละมัฆฟิเราะตุมมินัลลอฮ์แน่นอนสิ่งที่พวกทั้งหลายนั้นจะได้พบก็คือมัฆฟิเราะห์การอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราะห์มัตจากพระองค์ซึ่งมันดีเลิศกว่าสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายนั้นได้รวบรวมไว้ดีเลิศกว่าสรรพสิ่งในดุนยานี้ทั้งหมด วะลาอิมมุตุมเอากุตินตุมละอิลัลลอฮิตุชรูนและหากว่าแม้พวกท่านทั้งหลายนั้นได้ตายไปหรือว่าถูกสังหารแน่นอนพวกท่านทั้งหลายจะต้องกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนของเราแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮฺซุมมะอินชาอัลลอฮฺแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันพรุ่งนี้อาจจะไม่ทัน เพราะพรุ่งนี้มีงานเช้าต้องเคลียร์เอาเป็นว่าอินชาอัลลอฮ์เป็นวันอาทิตย์แล้วกันนะครับ นะเอาเป็นอินชาอัลลอฮ์วันพรุ่งนี้บอกเลยแล้วกันพรุ่งนี้อาจจะไม่ว่างตอนเช้า เป็นวันอาทิตย์เรากลับมาพบกันนะครับเวลาเดิมนะครับโดยประมาณ 6:20 สำหรับวันนี้ก็วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ซุบฮานัลลอฮิบิฮัมดิฮิซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย